มันจะเป็นตัวไปตัวมันอยู่แต่ว่า เด็ก
ของมงคล จะลงใต้ฐานองค์ ปู่เวสสุวรรณ เบิ่งนะมันไอเอียงซ้ายเอียงขวาบ่พอยังงบอะเฮ้ยบ่อันนั้นมันต้องขยับมาฝั่งนี้อีก
ฟังอยู่หน่อยนึงแบบ
แม่นน่ะ อะ
เขาห่างกัน
เวลานั้นเช็คงานก็ให้เรียบร้อยมันเห็นว่ามันห่างอยู่ฝั่งเนี่ย
มีตัวที่ว่า
ช่องไฟมันน่ะ
เอาขยับไป
นี่
นิ่มๆเลย
เนี่ยตำแหน่งยังให้เบิ่งอยู่เด้เนี่ย
ว่าพอดีได้หัว
ไอ้ว่าพอดี
เอา
อีกครึ่งเส้นพอ
เลือกเลย
นั่นแหละ
ร่างกะเนาะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดเดียว
ไปงอกบ่พี่วะ
พอ
ไปไปไปงอกสร้างกาบ่
นั่นแหละเออ
ได้แล้วเนี่ยรับมันนี่เป๊ะแล้วทุกทางแล้ว
อะทำกันตรงรู้ว่า
มีแตะแบงเขาเครื่อง
เออบ่ได้รู้ว่าเสียได้
ว่ามันเครื่องอยู่กัน ขันไปขันนึงที
อันอยู่ทางแท้
เอา
โอ้ยนี่แม่
ไม่ใช่
ของ
โอ้บ่ได้
ให้ถัด
โอ้บ่ได้บ่
ออกให้เบิดเลย บ่ได้เหลือเลย
อาจารย์มาอาจารย์มาทำผิด
ตัวลูกตัวหลานบ่ได้บาด
โอ้ยยังไง โอ้ยอย่างเลยจะตื่น
ไม่ใช่หรอกมันปิดหูปิดตาไม่ต้องไปใส่หรอก ปิดตาไม่เห็นยัง
เอาออกรถเพิ่นจะบอกเรียกว่าถูกว่ะ
ไม่หนวดครับผมปิดหูปิดตา
ได้ข้อสอบ มันห่อนจังวะ
พวกนี้ต้องไปเบิ่งอยู่เขาเขียวเห็นบ่ซุมอยู่เขาเขียว
นี่ว่าครับ
อ่า
เขาเขียวมันบ่ ห่วยแกกับพญานั่นเบิดเจ็ดรถปิกอัพแปดรถปิกอัพพุ่นเนาะ
เนี่ย
นี่
ฟัง
เทิงพุ่น
ได้
ไปใส่จะมาขับรถบัดนี้ถอยลงมาเป็นทะลุเงี้ยไปแล้ว
นี่บ่
โอ้
ขับรถเป็นเลยแต่ขับรถ
เจ้า มันใส่นี่เด้
รถเจ้าเนาะ
สร้างไงพุ่นเด้
ใช่นี่
ทางนี้ไป
ใช่นี่มุนหมดเนี่ย ต้องห่วงใช่นี่
ทางนี้ไปกิน
มันขับรถเองแม่ใช่นี่ไปเดิม
แจ้น
ถอยหลังไป
ร่วมเยี่ยมมัน
ว่าว่าทะลุบนตัวอยู่หั่น
แต่ฉาบก็ได้เรา ครับเยี่ยม
เอาขับรถเนาะจะย่านเด้